ไปครับผมออกตัว อ๋อเอาเฮ้ยเราแซงครับเราแซงครับโอ้10 ล้อโคตรแรง <laughs> 10 ล้อแรงมากโลโลโจโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Yamatum Channel ครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Roblox กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เราอยู่กัน map ที่มีชื่อว่ารถบ้านเรานะครับผมมันจะเป็นยังไงนะเดี๋ยวเราลองไปลุยกันเลยนะครับ map รถบ้านเราโอ้โห หูแทบแตก เสียงดังมาก นะ เดี๋ยวเรากด play เลยแล้วกันนะครับผม เฮ้ยยะ มีดนตรีด้วยครับมีดนตรีมีดนตรีไม่รู้ว่าดนตรีมาจากตรงไหนแต่ว่ารถซิ่งเพียบเลยนะฮะ โอ้เฟี้ยวฟ้าว แต่เสียงรถซิ่งมันดังนิดนึงนะทุกคน เหมือนเขาไม่ค่อย balance เสียงกันสักเท่าไหร่นะครับผม <laughs> โอเคครับเรามาอยู่กันในแบบรถบ้านเราแล้วเรียบร้อยนะครับผมก็ กด Shift C ได้ไหม Shift C ไม่ได้ว่ะ มันทำกล้องบินไม่ได้อะประมาณนี้ประมาณนี้ ไหนขอดูรถหน่อยรถมีให้เลือกเล่นเยอะไหม โอ้มีเยอะเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นรถแต่งนะครับผมรถธรรมดานะ แล้วก็อ้าวแค่นี้เหรอ <laughs> มีแค่นี้เหรอโอ้มีแค่นี้จริงดิอ๋อมีแค่นี้นะครับผมประมาณ20 กว่าคันนะครับ ก็เฟี้ยวฟ้าวอยู่นะครับผมเฟี้ยวฟ้าวอยู่นะก่อนที่เราจะไปดูรถผมขอดูรอบๆนี้ก่อนละกันนะฮะ ในนี้เขาบอกว่าให้กดไลค์ให้หน่อยนะครับผมก็อย่าลืมไปกดให้เขาละกันนะครับกฎของ map ก็คือห้ามพูดคำหยาบนะฮะแล้วก็กดไลค์ map ให้ด้วยนะครับแล้วก็อ่านอัปเดตใหม่ด้วยนะอัปเดตใหม่มีอะไรบ้างอะไม่ได้อ่านเลย <laughs> ตรงนี้มีเสื้ออภิชาติฟาร์มด้วยว่ะอันนี้น่าจะเป็นผู้สนับสนุนหลักหรือเปล่านะครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะ มีเสื้อขายด้วยนะครับแล้วก็เขามีไฟฉายแถมให้เราด้วยนะฮะ เอาไว้ส่องนะ ส่องอะไรดีอะไม่รู้จะไปส่องอะไร เก็บไว้ก่อน <laughs> อภิชาติฟาร์มนะครับผมเสื้อรถบ้านเราก็มีนะครับไอ้ยะดูดิระดับบังตังไม่มีนะครับสโลแกนเขานะครับ <laughs> มีท่าทางด้วยเหรอ มีท่าทางปิมคุงด้วย ไอ้ยะท่าแดบท่าแดบ นี่ท่าแดบ สามารถทำท่าทางได้ด้วยนะครับผม เฟี้ยวฟ้าวอยู่นะเฟี้ยวฟ้าวอยู่ แล้วก็ตรงนี้เขาบอกว่าเป็นจุดถ่ายรูปนะครับผม ถ่ายรูปตรงไหนตรงนี้เหรออ๋อ มีรถมาจอดตรงนี้เพียบเลยนะครับผม เฟี้ยวฟ้าวอยู่เฟี้ยวฟ้าวอยู่อ่ะเดี๋ยวเราลอง spawn รถมาซิ่งกันสักหน่อยดิ คันนี้คันสีเขียวนะครับนี่ All New คันสีเขียวนะครับผม เอาเรื่องเอาเรื่องผมชอบสีเขียวอยู่แล้วไงถูกโฉลกเลยนะครับผม <laughs> ไหนลองวิ่งดูดิแรงเปล่า วิ่งควันดำด้วยว่ะ เอาเรื่องโคตรโคตรเหมือนจริงเลย ยังซิ่งยังซิ่งแต่ว่าเสียงไม่เหมือนเสียงเครื่องดีเซลเลยนะทุกคน ไปลองวิ่งดูลองวิ่งดู โอ้โหเหยียบไป 7,000 รอบ <laughs> สุดยอดในความแรงครับชนกันได้ไหมเนี่ยเฮ้ยชนกันได้ว่ะ เอาเรื่องเอาเรื่อง ไปซิ่งหน่อยซิ่งหน่อย ซิ่งหน่อยครับแถวนี้นี่มีนานะครับผมเป็นแมปบ้านเราจริงๆครับผมออกแนวไทยๆนะครับ ขอซิ่งหน่อยแล้วกันนะอ้าวชิบหายแล้ว <laughs> ทางซิ่งมันมีแค่นี้หรอ นึกว่ามีทางตรงยาวๆรู้สึกว่าทางจะมีแค่นี้นี่ครับ เดี๋ยวลองวิ่งทางนู้นก่อนดิ ไป ผมอยากซิ่งให้รู้ว่า top speed มันได้เท่าไหร่อ่ะ นะฮะอยากรู้เหมือนกันว่ามันจะได้เท่าไหร่นะคันนี้ แต่ว่ามันสุดแล้วอ่ะ แล้วมันมีสนาม drag ตรงนี้ด้วยเหรอ ไอ้ยะ แข่ง drag กันตรงเนี้ยเหรอ <laughs> เอาจริงดิ แข่ง drag กันที่นานะครับผม ไอ้ยะแข่ง drag กันที่คันนาเอาเรื่องจัด ไอ้ยะแล้วก็ map ก็หมดตรงนี้พอดีนะครับ เฮ้ยผมอยากให้ map มันยาวกว่านี้แล้วก็ถ้ามีมุมกล้องแบบว่า Shift C ด้วยนี่คงจะดีมากเลยนะครับ โอเคโอ้ยตกล่องตกล่อง ไปซิ่งหน่อยซิ่งหน่อย boost มาครับ boost มา อย่างแรงครับวิ่งเป็นร้อยวิ่งเป็นร้อย แต่ว่าทางอ่ะทางมันสุดแค่นี้ <laughs> เสียดายมากเลยทาง มันมียาวกว่านี้ปะเนี่ย ไหนไปดูฝั่งนู้นดิ เหมือนเขาเน้นจอดถ่ายรูปกันมากกว่านะผมว่า เหมือนไม่ค่อยมีทางให้วิ่งเลย อันนี้เป็นโรงงานอะไรก็ไม่รู้เนี่ยครับ นี่ตรงนี้หรือเปล่าทางวิ่ง หมดแล้ว สุดแมป <laughs> ไปซิ่งหน่อยซิ่งหน่อยสุดแมปอีกแล้วว่ะเดี๋ยวเราลองเอารถคันอื่นมาดูซิ อ๋อนี่ไงที่มันมีคันนาเพราะว่ามันมีรถไถครับผม ไอ้ยะ คือรถไถคือรถไถ แล้วมันขับยังไงอะ <laughs> ขับยังไงก่อน ขับไงวะเนี่ย อ๋อนี่ไงมาแล้ว โอ้โหรถไถจริงปะเนี่ย <laughs> รถไถโคตรซิ่งอะทุกคน โอ้โห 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 โคตรแรง โอ้ยอัดกระท่อมเรียบร้อย อุ้ยแรงมากครับผม เป็นรถที่แรงมากครับโอ้โหสุดยอดในความแรงจริงนะสุดยอดเลย <laughs> มีรถ เป็นรถตอนเดียวนะครับบรรทุกของด้วยนะครับผม วิ่งส่งผักว่างั้นเถอะนะครับ เอาเรื่องดีเอาเรื่องดีนะครับผม อันนี้อะไรกด Open อ๋อมีการเปิดประตูด้วยนะครับผม เปิดประตูปิดประตูตรงนี้นะฮะ เขาท่าดีเขาท่าดี รถมีให้เล่นอยู่ประมาณหนึ่งนะครับผม ไหนขอดูรถ นี่รถคอกเฮ้ยแล้วไป spawn อะไรตรงนั้นแล้ว <laughs> spawn ตรงนั้นแล้วผมจะขับยังไงเอารถจมน้ำไปแล้ว อะไรวะเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวผมต้องเดินมาทางนี้ปะ สปอนมาใหม่ มาแล้วมาแล้ว เปิดฝากระโปรงดูได้ด้วยนะครับผมไม่เอาเรื่องจัดนะครับ เอ้ารถชน <laughs> ขับดูขับดู เดี๋ยวขอไปวิ่งส่งผักแป๊บหนึ่งนะครับผม วิ่งส่งผักก่อนอันนี้เขียนว่าอะไรเนี่ย ขายที่ดินแปลงนี้นะครับผม3โฉนด14ไร่3งานนะ มีเบอร์โทรด้วยนะครับ เอาเรื่องจัดๆไอ้ตรงนี้น่าจะเป็นโรงงานนะครับผม เอาผักมาส่งโรงงาน นะฮะ เฟี้ยวฟ้าวอยู่เสียดายมันไม่มีมุมกล้องชิปซีนะถ้ามีมุมกล้องชิปซีผมว่าดีเลยนะครับผม ผมขอถ่ายรูปนิดนึงนะฮะหนึ่งแชะไปวิ่งส่งผักกันดีกว่าปิดฝากระโปรงนะฮะ ไปวิ่งส่งผักกันเห็นมีคนยกดัมอยู่ไม่รู้มันยกยังไงนะ ผมพยายามคลิกอยู่แต่มันไม่มีที่ให้คลิกว่ะ ไม่เป็นไร ส่งผักก่อนส่งผัก เอาผักมาส่งครับ นี่มาส่งตรงนี้ดีกว่า โอเคเฮ้ยอย่าล่วงอย่าล่วง ใจเย็นใจเย็นได้ <laughs> อ้าวโว้โอ้ my god วู้มาไงวะเนี่ยโอ้โหอยู่ๆบินได้ครับผม แล้วบินโคตรไกล บินไกลมากครับตกแมปไปเลย <laughs> อะไรกันครับเนี่ย โอ้เกิดใหม่นะครับผมเกิดใหม่ มีรถให้เล่นก็พอสมควรนะครับแต่ว่าทางซิ่งเนี่ยรู้สึกว่าจะ ไม่ค่อยมีนะครับไม่ค่อยมี ไอ้นายสวัสดีนายชื่ออะไรอ่ะ นายชื่ออะไรนะนัดมีอ่ะนัดมีนายเราจะร้องเพลงอะไรให้ฟังนายฟังไหมวังเพลงเดืองเซ็กซองพาตีกองเนนตีชิง <laughs> เฮ้ยไปทำอะไรอ่ะเฮ้ยตรงนี้มีโอ่งน้ำด้วยนะครับผมเอาไว้หลบผีปอบนะฮะ <laughs> ได้อยู่ได้อยู่เอาไว้หลบผีนะครับผม ไอ้ยาคนเล่นเยอะอยู่นะ คนเข้ามาเพียบเลยนะครับผม จนตอนนี้แบบไม่มีที่แล้วอ่ะ เฮ้ยรถใครอ่ะขอยืมไปซิ่งหน่อยอุ้ยมีถังน็อตด้วย โอ้โหแรงแรงแรง โคตรแรงอ่ะ <laughs> โอ้ยแรงทะลุป่าอ้อยไปแล้วตอนนี้ <laughs> ATV ครับผมแรงมากนะฮะ เอาเรื่องจัดนะครับผมมี10ล้อซิ่งด้วยว่ะทุกคน ไอ้ยา มี10ล้อให้เราแบบว่าไปซิ่งกันด้วยนะครับ ไหนขอขึ้น10ล้อดิ ขึ้นไงอ่ะ อ้าวขับไงไม่ได้10ล้อ <laughs> โอเคขึ้น10ล้อเนี่ยครับผม อันนี้คืออะไรลองคลิกดูดิคลิกแล้วมันไม่เกิดอะไรขึ้นอ่ะมันยกดัมได้ป่าวะมันน่าจะยกดัมได้นะผมว่า ลองยกดูดิคลิกแล้วแต่มันไม่ยกอะทุกคนไม่รู้มันทำยังไงเหมือนกัน ลองขับดูก่อนนะไอ้10ล้อก็ซิ่งเหมือนกันนะครับผมทำไปเล่นไปนะฮะ นี่อ้าววิ่งไปติดอะไรวะเนี่ยติดเสาไฟ มีสนามแข่งแดกตรงนี้ด้วยนายมาแข่งแดกกับเราเปล่า วัดกับ10ล้อเปล่า <laughs> มาอยากรู้ด้วยว่าดีแม็กจะแรงกว่า10ล้อไหม มาครับมาครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้วมาดูซิว่าใครมันจะแรงกว่ากันนะ <laughs> All New ปะทะ10ล้อครับผม เอายังเอายังไฟ โอ้สัญญาณไฟมันไม่ได้บอกอ่ะไปครับผมออกตัว อ๋อ เอาเฮ้ยเราแซงครับเราแซงครับโอ้10ล้อโคตรแรง <laughs> 10ล้อแรงมาก โอ้โหวิ่งไปแล้ว150ครับผมโอ้ยโอ้โหชน <laughs> โอ้ย10ล้อโคตรแรงทุกคนนะ แรงจัดประหลัดบอกลบรถออกไปก่อน เอ้ยนายสวัสดี นายสปอนฟอร์จูเนอร์มาให้เราเหรอ เดี๋ยวเราขับเองเดี๋ยวเราขับเองไปไปไป อย่างซิ่งอย่างซิ่งฟอร์จูเนอร์ครับฟอร์จูเนอร์ <laughs> อ้าวลงไปแล้ว <laughs> เฮ้ย The Flash The Flash โอ้วิ่งโคตรเร็วเลย <laughs> The Flash ครับผม The Flash โอ้วิ่งอย่างเร็ววิ่งอย่างเร็ว เสียดายว่าแบบนี้มันแคบไปหน่อยนะครับผมแต่ว่าเอาไว้จอดถ่ายรูปอะไรเงี้ยผมว่าสวยเลยนะครับ มีรถอะไรอีกอ่ะมีรถเก๋งก็มีนะครับผมมีมอไซค์ด้วยนะครับมีหลายคันอยู่นะแต่ผมติดใจรถไถมากเลย รถไถโคตรเฟี้ยวอ่ะนะฮะ นี่คันนี้เขามีรูปแบบว่าตอนมันยกดัมอ่ะแต่ผมไม่รู้ว่าเขายกดัมยังไงนะทุกคน อันนี้ไม่รู้จริงๆครับผมมันต้องคลิกตรงไหนหรือเปล่า ผมว่ามันต้องมีที่ให้คลิกแหละ แต่ผมหาไม่เจอ เจอแต่ฝากระโปรงนะฮะ อยากยกดัมมามันเท่ดีนะครับ ขอถ่ายรูปคู่กับตรงนี้ได้ไหมคู่กับรถ ประมาณนี้ครับแล้วก็กด1แชะไป เฟียวฟ้าวเฟียวฟ้าวแต่ผมชอบคันเขียวนะ เนี่ยคันเขียวเนี่ยเอ้ยมีหลายคันเลยว่ะเอ้ยมีแบบนี้ด้วยเหรอ <laughs> กระบะซิ่งที่ไม่มีกระบะนะครับผมเอาเรื่องจัดจัดเอาเรื่องจัดจัดฝากระโปรงก็ไม่มีนะ โอ้ยคันนี้ไม่มีเสียงครับผมแต่ดูแล้วถ้าจะแรงนะ โอ้ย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 ตกคันในอีกแล้ว <laughs> รถแม่งแรงเกิน <laughs> แรงจนแบบไม่มีสถานที่ให้เราวิ่งไงทุกคน โอ้ยแรงจัด แต่นะคันนี้ไม่มีเสียงนะแต่ควันโคตรดำเลยฮะโอ้โหดำปิดปีเลย โอ้โหอย่างกับพ่นหมึกเลยครับผม <laughs> แรงจัดแรงจัดคันนี้เอาเรื่องดีนะ เฟียวฟ้าว ฮึบนี่ขึ้นไปข้างบนโอ้โหได้อยู่ได้อยู่ แรงดีแรงดีคันนี้เดี๋ยวเอาคันนี้ไปจอดถ่ายรูปดีกว่าว่ะ ไปจอดถ่ายรูปแถวไหนดีอะเมื่อกี้เหมือนผมเห็นมันมี ที่จอดถ่ายรูปหลายที่อยู่เหมือนกันนะ ขอไปดูหน่อยสิ ไอ้ตรงนั้นมันคืออะไร เหมือนจะเป็นร้านค้าหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ เนี่ยตรงนี้ตรงนี้ เราก็จะค่อยๆมานะครับผม ตรงนี้มันคืออะไรเป็นบ้านคนเหรอ เหมือนจะเป็นบ้านคนนะครับผม มีโรงรถด้วยนะใช่โรงรถป่ะเนี่ย เหมือนจะไม่ใช่นะครับแล้วเฮ้ย โอ้ยลงน้ำอีกแล้ว <laughs> โอ้ my god <laughs> อะไรกันครับเนี่ย เอ้าเอาอีกแล้ว <laughs> บินกันไปเลยโอ้โหตกแมปครับตายอีกแล้วกูผมว่าแมปนี้นะถ้ามีที่ให้แบบว่าขับรถเยอะๆหน่อยมันจะดีมากเลยแบบเป็นทางตรงยาวๆอะไรเงี้ยผมว่าสนุกนะครับบอกเลยว่าเฟี้ยวฟ้าวแน่นอนนะครับผม ใช้ได้เลยใช้ได้เลย เฮ้ยอันนี้รถใครอะใครมาสปอนไว้อะ ขอขับได้เปล่า <laughs> เฮ้ยเราไปปิดฝากระโปรงคนอื่นได้ด้วยว่ะ อ่ะเปิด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  เท่ดีเท่ดี <laughs> ไหนไปเปิดฝากระโปรงคนอื่นดิอ้าวมันลบรถไปละเอาคันไหนมาจอดถ่ายรูปเท่ๆดีไหนลองคันนี้ดูดิ คันนี้ก็ดูเจ๋งดีนะครับผม อีซูซุนะครับผม D-Max อันนี้เป็น D-Max ตัวเก่าปะตัว เก่านะครับผมตัวเก่า จอดถ่ายรูปตรงนี้ดีกว่า จอดถ่ายรูปตรงนี้นะครับอ้าวเฮ้ยเฮ้ยรถเดี๋ยวรถมันไปเอง <laughs> อะไรวะเนี่ย รถมันไปเองอ่ะทุกคนผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะ โอ้โหจมน้ำไปแล้วครับทุกคนนะ <laughs> เฮ้ยดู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  โอ้โหอะไรวะเนี่ย เฮ้ยมันมีท่าทางขี่มอไซค์แบบนั้นด้วยเหรอ ไหนลองดูดิลองดูดิเป็นท่าขี่มอไซค์ที่แบบว่าโคตรแว้นเลยทุกคนนะ <laughs> โอ้แว้นมากอ่ะแล้วมันขับยังไงวะเนี่ย ไปซิ่งหน่อยซิ่งหน่อย อ๋อมันใส่เกียร์เองนี่ว่ะ โอ้โหไปครับท่าซูเปอร์แมนนะผม <laughs> ตกได้อีกแล้ว <laughs> แมปนี้เหมือนเรามาขับ เหมือนเรามาขับในนามากกว่านะครับผม อุ้ยอย่างซิ่งแต่มอไซค์ไม่มีเสียงนะ ไม่มีเสียงแต่ซิ่งมากครับผม วิ่ง100 กว่าครับแล้วก็กระโดด <laughs> ตีลังกากันเลยทีเดียว <laughs> ไปฮะโอ้ยโอ้ยขึ้นโอ้ยขึ้นตรงนี้ไม่ไหวขึ้นตรงนี้ไม่ไหวครับทุกคนทำไงดี ขึ้นเนินไม่ไหวอ่ะทุกคนนะโอ้โหโอ้โหแรงจัดแรงจัด อ๋อแต่ละคันนี่ก็แบบนะ แรงๆทั้งนั้นนะครับผม เนี่ยเฮ้ยเนี่ยเขาเปิดอย่างนั้นทำไงอ่ะเขาเปิดอันนั้นได้ด้วยอ่ะเขาเปิดไอ้ เขาดัมรถได้ด้วยอ่ะช่วงนี้ก็ผมเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวนะทุกคนอย่าลืมมาอุดหนุนกันได้นะครับที่ตลาดซับไพวันนะครับผมร้านก๋วยเตี๋ยวโกเด้งนะฮะ อย่าลืมมาอุดหนุนกันด้วยนะครับผมช่วงนี้ก็ทำ2อาชีพเลยนะเป็นพ่อค้าก๋วยเตี๋ยวด้วยเป็นยูทูบเบอร์ด้วยนะโอ้โหเงินเอาไปไว้ไหนหมด <laughs> เงินเอาไปใช้หนี้หมดนะครับผม ใช้หนี้คือไม่ใช่ติดหนี้นะใช้โน่นใช้หนี้ใช้เปลืองอะ <laughs> จะบอกว่าใครหาเงินมาแล้วก็เก็บบ้างก็ดีนะครับอย่าใช้ฟุ่มเฟือยเหมือนผมนะ ผมนี่ฟุ่มเฟือยครับเฮ้ยในนี้เข้าไปได้ไหม เฮ้ยในบ้านนี้เข้าได้นะครับผมแต่ดูไม่ค่อยเหมือนบ้านเท่าไหร่นะตรงนี้มีมุ้งด้วยอ่ะนอน ในนี้ได้นะครับ ไอ้ยะบรรยากาศเย็นสบายเปิดประตูได้ไหม เปิดประตูไม่ได้นะครับ วิธีเข้าบ้านก็คือเข้าทางหน้าต่าง อะไรครับเนี่ย <laughs> ผมว่าผมเล่นไปเล่นมารู้สึกว่า map เริ่มตันแล้วทุกคน คือ map มันแคบไปหน่อยวะทุกคนนะ ถ้า map มันยาวกว่านี้นะ มันจะเป็นอะไรที่สวยงามมากรถบ้านเรานะ ก็รอดูอัปเดตไปเรื่อยๆก่อนละกันนะครับ เผื่อเขาอัปเดตอะไรขึ้นมานะฮะ แต่ว่าแบบนี้ก็ดูสนุกดีเหมือนกันนะครับ แบบว่าเอารถมา meeting กันได้นะ แต่เสียอย่างเดียวครับ ทางมันแคบไปหน่อยนะฮะ ถ้ามีทางตรงยาวๆให้ซัดกันเนี่ยผมว่าเล่นกันมันนะซัดกันนัวนะฮะ <laughs> นี่ถ้าตีกันตายได้นี่โอ้โหมันเลย เฮ้ยนั่นมันโฟคิงแล้วพี่อั๋น <laughs> มันคนละเซิร์ฟกันแล้วพี่อั๋นเถอะโอ้ยแรงแรงแรงคันนี้แรง แรงแรงโอ้โหควบคุมรถไม่อยู่ <laughs> ตกน้ำอีกแล้ว <laughs> เอ้า โอ้โห แล้วดูผม <laughs> โอ้ I believe I can fly <laughs> บินมาโคตรไกลแล้วขออนุญาต reset ตัวสกรนะทุยขอ reset ตัวละครแป๊บเอาแล้วมีคนเอารถไถมาแล้วทุกคนนะ โอ้โหเป็นไงรถไถพี่เป็นไงโคตรแรงบอกเลย <laughs> แรงมากอะรถไถอะ แรงแบบแรงจัดๆนะครับผม ตอนนี้รู้สึกว่าเราจะไปกันทั่ว map แล้วนะทุกคน เหมือน map มันไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับ นี่แหละอย่างที่ผมบอกถ้ามีทางตรงยาวๆนะผมว่าซัดกันนัวนะฮะ วิ่งกันมันเลยนะทุกคน นะติดอยู่อย่างเดียวเท่านั้นเองนะผมติดอยู่อย่างเดียวคือ ทางตรงมันมีน้อยไปหน่อยนะครับ แต่ว่ารถก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ แต่ว่ามีแต่อีซูซุอ่ะมันมีโตโยต้าวีโก้อะไรอย่างเงี้ยมั้งเหรอ มีแต่ Fortuner นะครับผมนี่ Fortuner แต่งFortuner แต่งใส่ล้อ TE นะครับผม เอาเรื่องครับคันนี้ ไหนเอารถ ดีไอ Fortuner ไปซิ่งหน่อยดิ ขอซิ่งหน่อยครับอ๋อ เหยียบมิด เหยียบมิด เหยียบมิดจังหวะนี้จังหวะนี้ไม่เบรกไม่เบรกไม่เบรกแล้วไปกันแล้วครับผมไปแล้วครับผมวู้ โคตรแรงอะทุกคน แรงทุกคันแรงทุกคัน แต่ที่วิ่งอะที่วิ่งมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับอ้าว เฮ้ยรถพลิกเองว่ะ เอาเรื่องจัดนะ ไปซิ่งกันต่อครับผมซิ่งกันต่อ เนี่ยใครมี map อะไรดีๆนะ ส่งมาให้ผมเล่นได้นะครับผม ผมก็เจอ map อะไรแปลกๆมา <laughs> ก็เลยลองเข้ามาเล่นดูนะก็สนุกดีนะแบบเนี้ย ทำไปเล่นไป สนุกดีสนุกดีแต่ว่า นั่นแหละมันไม่ค่อยมีทางให้วิ่งเท่าไหร่นะครับ เอา Fortuner ไปจอดไว้บ้านดีกว่า นี่เลี้ยวเข้าบ้าน เป็นบ้านที่แบบว่านะอยู่กลางนาเลยนะครับผม เอาเนี่ย <laughs> กูจะเลี้ยวเข้าบ้าน เอายังไงครับ ไม่ได้ละเอาเยอะเอาเยอะ ตัวคนบินได้ครับเด้ง ขึ้นมาอย่างสูงเลยนะอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันครับกับแมปรถบ้านเราเนี่ยครับผมเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์เอาไว้ให้เล่นด้านล่างคลิปนะครับผมก็สามารถคลิกมาเล่นกันได้นะครับ เจ๋งดีเจ๋งดีนะแต่ขอเพิ่มมาอีกอย่างเดียวเท่านั้นเองนะคือทางตรงยาวๆหน่อย นะครับจะได้เอาไปแซดกันหน่อยนะครับตอนนี้คือแบบ เหมือนรถแรงแต่ว่าเหมือนเอา รถแรงไปไว้บนตึกอ่ะมันวิ่งไม่ได้นะครับผมมันไม่มีที่ให้วิ่งอ่ะทุกคนนะติดแค่อย่างเดียวเท่านั้นแหละนะครับแบบนี้นะมันจะเป็นอะไรที่ perfect มากนะครับผมโอเคครับวันนี้ก็คงจะต้องขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันไปด้วยแล้วกันนะครับผมที่สำคัญเลยอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไปด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะฮะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ See you again ครับผม บ๊ายบาย I believe I can fly.